ทีนี้จากความสัมพันธ์เมื่อสักครู่ จากที่เราดูเป็นตารางและตัวเลขเนี่ยเพื่อให้เราดูง่ายขึ้น จะขอนำเสนอในเรื่องของเส้นต้นทุนการผลิตประเภทต่างๆ cost curves และกันว่า ในการผลิต ต้นทุนต่างๆเนี่ยเมื่อเราถูกนำมาพลอตออกมาเป็นกราฟเนี่ยเราสามารถที่จะ บอกได้อย่างไรนะฮะดูอันดับแรก เส้นแรกเลยที่เราต้องเรียนรู้คือ TFC ก่อนเลย สังเกตไหมว่า TFC เราจะไม่เริ่มจากศูนย์ TFC เราจะเว้นช่วงขึ้นมา เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ผลิตเราก็ต้องเสียมันอยู่ดี นะฮะ ทีนี้มาดูเส้นต้นทุนรวมเห็นไหมและสังเกตข้อที่ 2 ต้นทุนรวมก็เริ่มจาก TFC เหมือนกัน ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไม่ได้เริ่มจาก ดูสังเกตง่าย TC กับ TVC ถ้า TVC เนี่ย total variable cost เนี่ยมันจะเริ่มจากศูนย์เพราะถ้าเราไม่ผลิตมันก็จะไม่เกิดไง แต่เส้น TC เนี่ยมันมาจาก TFC เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราจะรวมต้นทุนรวม ตรงนี้เราก็ต้องรวมมาแล้ว เห็นไหมฮะ การเริ่มของเส้นต้นทุน จะมีลักษณะเป็นไปในทิศทางใกล้ๆเคียงกัน เพราะหลังจากนี้ถ้าเราผลิตปุ๊บเราก็จะเสียแล้ว เสียเพราะเรามีการบวกต้นทุน TFC ลงไปด้วย แกนตั้งจะสังเกตอันนี้ไม่ใช่ P แล้วนะฮะ สังเกตว่าเป็น C ก็คือ cost ต้นทุนต่อหน่วยก็คือ cost นะฮะ แล้วก็มาเป็นแกนนอน ก็คือปริมาณ ไม่ใช่ปริมาณซื้อขายแล้วนะ เป็นปริมาณการผลิต ตรงนี้นะฮะส่วนต่อไปเป็นเส้นต้นทุนการผลิตประเภทต่างๆ เส้นต้นทุนการผลิตประเภทต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะอธิบายคร่าวๆว่าเรามาดูเส้นแรกก่อนก็คือ เส้น AFC Average Fixed Cost ต้นทุนเฉลี่ย สังเกตว่ายิ่งผลิตมาก ยิ่งน้อยลง นะยิ่งผลิตมากยิ่งน้อยลง นะฮะเส้น average cost นะฮะ average cost นี้มันจะประหยัดอยู่ช่วงหนึ่ง ต่ำสุด สังเกตเส้น AVC ตอนนี้อยู่ AVC นะฮะ แล้วพอเลยจุดที่มันประหยัดที่สุดมันก็จะพุ่งขึ้น แปลว่าเกินจุดประหยัดของมันแหละ ตรงนี้แหละที่เราต้องการ เราเรียกว่าการประหยัดต่อขนาด ทุกกิจการทุก หน่วยการผลิต จะต้องหาจุดนี้ให้เจอ ตรงที่เป็นจุดต่ำสุดของ AVC หาให้เจอ นะฮะว่า เราใช้การผลิตมาก ที่สุด ตรงนี้เราจะเกิดการประหยัดต่อขนาด ได้ต้นทุนที่ต่ำที่สุด ตรงนี้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดและเราจะทำเมื่อต้นทุนต่ำที่สุดแล้วเราสังเกตถ้าเราลากเส้นต่อมานะฮะเราลากเส้นต่อมาจากตรงนี้ AVC จุดๆๆๆแล้วมามันก็จะมาตัดกับ AVC ที่ ช่วงหนึ่ง เห็นไหมฮะคำถามคืออ้าวทำไมเราไม่ผลิตในจุด AVC ที่ต่ำที่สุดล่ะ คือถ้าเราลากจาก AVC ที่ต่ำที่สุดแล้วลากขึ้นไปไปชนกับ AFC ที่ต่ำที่สุดแล้วก็ลากไปชนกับ AVC จะเห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยเนี่ยมันผันแปรต่อหน่วยมันแพงมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้เครื่องจักรเกินกำลังไปแล้วเราต้องใส่น้ำมันเพิ่มใส่คนเพิ่มเกินที่เราจะผลิตได้ นะฮะเราถึงไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ นะเราก็ใช้จุดที่ ต่ำที่สุดของ AVC มาผลิตนะฮะดูในเส้นถัดไปความสัมพันธ์เห็นไหม ตัวนี้ก็สรุปรวมมาแล้วว่าเมื่อ MC น้อยกว่า AC ค่า AC จะลดลงอันนี้เป็นความสัมพันธ์เขียนสรุปออกมาในเรื่องของความสัมพันธ์ว่ามีในลักษณะแบบไหน นะฮะ มาดูเส้นสุดท้ายตรงนี้นะฮะว่า ลักษณะเส้น AVC จะเป็นรูปตัว U เนื่องมาจาก การลดลงของผลได้ก็แปลว่าเราผลิต ในจุดจุดหนึ่งจะพอแล้ว นะฮะ สูตรตรงนี้เนี่ย ถามว่าจำเป็นต้องจำได้เลยไหมคือในลักษณะของโรงงานประเภทต่างๆหรือการผลิตทุกๆหน่วยเนี่ย สูตรตรงนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วเรามีหน้าที่แค่รักษาระดับการผลิตเอาไว้เพียงแต่ว่าใครที่เป็นผู้บริหารหรือคนที่เป็นออกแบบต้นทุนหรือควบคุมต้นทุนเนี่ยก็จะต้องเข้าใจในโครงสร้างของมัน ว่ามีลักษณะแบบไหน ทีนี้มาดูการผลิตในระยะยาวบ้างนะฮะการผลิตระยะยาวคือเป็นการผลิตที่หน่วยผลิตสามารถปรับ ปัจจัยคงที่ได้นะฮะ ต้นทุนในการผลิตระยะยาวเนี่ยก็จะถูกประกอบไปด้วยต้นทุนรวมในระยะยาวนะฮะเท่ากับต้นทุนรวมผันแปรต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาวต้นทุนส่วนเพิ่มในระยะยาวอ่ะคือต้นทุนระยะการผลิตระยะยาวเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่ง่ายกว่าการผลิตระยะสั้นเพราะ ทุกอย่างเราสามารถปรับได้คำว่าระยะยาวในที่นี้แปลว่ากิจการอยู่มานานผลิตอีสิ่งนี้สิ่งเดียวมานานๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ฮะจำนวนเครื่องคน1คนเครื่องจักรคนที่เห็นไหมนี่มีตั้ง4เครื่องจักร เห็นไหมฮะ4เครื่องจักร ทำงาน เห็นไหมฮะ ทีนี้ ความสัมพันธ์ของต้นทุนเฉลี่ยในระยะสั้นและต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาว คือการศึกษาทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาผนวกรวมกัน เพื่อให้ได้โครงสร้างลักษณะแบบนี้ แล้วจุดเห็นไหมเดี๋ยวย้อนตรงนี้คือการผลิตระยะสั้นแต่ละช่วง ย้อนกลับไปฮะ มาเป็นรูปนี้การผลิตระยะสั้นแต่ละช่วง จากนั้นเราจะเอาการผลิตระยะยาวมาใส่ จุดตรงนี้แหละ นี่จุดที่เป็นท้องเนี่ยต่ำที่สุด ฮะสังเกตเส้น LAC นะฮะกับช่วง SAC ที่2ที่มันโค้งเว้าแล้วก็ตัดกันพอดีจุดตรงนี้แหละเราเรียกว่าการประหยัดต่อขนาดที่เป็นการ Q4 ตรงนี้เราเรียกว่าการประหยัดต่อขนาด มันจะทำให้ธุรกิจของเรามีผลที่ ดีขึ้น หมายถึงว่าต้นทุนการผลิตที่ถูกลงเราก็สามารถแข่งขันก็ได้ และเส้นตัวอื่นๆที่นำเสนอว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเส้นที่อยู่ในการผลิตที่สูงนะเลยต้นทุนจะสูงสิ่งที่เราต้องการคือ Q4 เท่านั้นคือการประหยัดต่อขนาด นะฮะ ลักษณะของเส้นต้นทุนรวมเฉลี่ยในระยะยาวเนี่ย จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ การระยะยาว คือในช่วงที่ สรุปจากตรงนี้ LC เริ่มลดลงเนี่ยมันจะก่อให้เกิด การประหยัดขึ้นเช่นแรงงานมีความชำนาญและมีการแบ่งงานกันทำที่ เพียงพอทันต่อเวลา นะฮะการประหยัดภายนอกและการไม่ประหยัดภายนอกนะฮะการประหยัดภายนอกหมายถึงอะไรก็หมายถึงการประหยัด ที่ต้นทุนต่อหน่วยลดลงอันเนื่องมาจากปัจจัยภายนอกเช่นการค้นพบแหล่งวัตถุดิบใหม่ และการไม่ประหยัดภายนอกนะฮะก็คือการที่ต้นทุนต่อหน่วยเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากปัจจัยภายนอกเช่นราคาน้ำมันสูงขึ้นและการเก็บภาษีของรัฐบาลที่เพิ่มมากขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นจากวันนี้ที่เราได้ศึกษาเรื่องของโครงสร้างของต้นทุนเนี่ย point ของเราหรือจุดที่เราสังเกตได้ก็คือว่า ในการผลิตทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการกำหนดว่าอะไรคือต้นทุนคงที่เราต้องรู้ให้ชัดเจนว่าต้นทุนคงที่ของเราคืออะไร ต้นทุนผันแปรคืออะไรและต้นทุนที่มันเฉลี่ยออกมาแล้วรวมถึงต้นทุนต่อหน่วยสุดท้ายคืออะไร เมื่อผู้ประกอบกิจการรู้โครงสร้างของต้นทุนทั้งหมด ก็จะสามารถทำให้เราวางแผนและสามารถดำเนินกิจการของเราไปได้ นะฮะโดยที่สามารถแข่งขันกับผู้อื่นได้ในเรื่องของต้นทุนด้วย นะครับแล้วก็สำหรับในวันนี้เนี่ยก็เนื้อหาค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรแล้วก็หนักพอสมควรเนื่องจากว่าเราพูดกันในเรื่องของโครงสร้างของต้นทุนทีเดียวเลยนะฮะทั้ง3ช่วงเนี่ยก็น่าจะผู้ประกอบการหรือใครที่พอมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์อยู่บ้างก็ พอที่จะประยุกต์ได้แต่ถ้าใครไม่มีเลยก็สามารถเอาแนวคิดนะฮะไปประยุกต์ใช้ได้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะถ้าโครงสร้างต้นทุนแบบนี้เราควรทำการผลิตอย่างไรอย่างน้อยที่สุดในกิจการต้องรู้ว่าเราอยู่ในช่วงของการผลิตระยะสั้นหรือระยะยาวและแยกให้ออกว่าอะไรคือต้นทุนคงที่อะไรคือต้นทุนผันแปรแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับการผลิต ธุรกิจอาหารเพราะว่าเราใช้ต้นทุนเยอะมากในการทำธุรกิจอาหาร แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารเนี่ยก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับเรายังมีหลักทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ที่จะมาช่วยในการทำธุรกิจในการประกอบอาหารหรืออุตสาหกรรมอาหารได้ในคราวถัดไปนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ